สมาชิกถามมาถ้าไม่ห่อผลฝรั่งฝรั่งจะเสียหายหรือไม่วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็ได้รับคำถามนะครับจาก สมาชิกที่มาคอมเมนต์ไว้นะครับว่าถ้าหากว่าเราจะปล่อยฝรั่งให้มันโตนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่อผล ฝรั่งเนี่ยจะยังปลอดภัยถึงเจ้าของถึงเวลาที่เจ้าของไปเก็บแล้วเนี่ยจะได้รับประทานหรือเปล่าผมต้องบอกว่า ในปัจจุบันเองนะครับ ฝรั่งเนี่ยจะไม่เหมือนสมัยที่เรา เจอสมัยก่อนหรือสมัยแบบ ย้อนไป30ปีที่แล้ว40ปีที่แล้วที่แบบเราเป็นเด็กๆเนี่ยก็ไปปีนเก็บฝรั่งขี้นกเนี่ยมารับประทานได้โดยที่ไม่เจอในเรื่องของผลฝรั่งเน่านะครับ แต่สมัยนี้ถ้าเราไม่ห่อนะครับแมลงศัตรูพืชที่ มีปัญหากับผลฝรั่งหรือผลไม้อย่างอื่นก็คือ แมลงวันทองดังนั้นเวลาเราไม่ห่อผลฝรั่งหรือผลไม้อื่น จะถูกแมลงวันทองเนี่ยมันมาฝากไข่ไว้นะครับคือ ในช่วงของผลฝรั่ง โตเท่าประมาณใหญ่กว่าเหรียญ10ขึ้นไปนะครับ จะถูกแมลงวันทองเนี่ยมาต่อย แล้วก็ฝากไข่ไว้จนผลฝรั่งของเราเนี่ยเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะฟักตัวออกมาเป็นหนอนนะครับแล้วก็จะอยู่ในผลฝรั่งคือ ที่มันเข้าไปกินใน ผลฝรั่งเนี่ยก็จะมีอาหาร ที่มันสามารถเลี้ยงพวกหนอนพวกนี้ให้โตเป็นตัวเต็มวัยเป็นแมลงวันทอง ออกมาในวัฏจักรของมันต่อไปเพราะว่า ในการฟักตัวของมันเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในผลฝรั่งเวลาเราจะเก็บมารับประทานเห็นว่าฝรั่งแก่แล้วอาจจะมองข้างนอกเนี่ยจะ เผินๆว่ามันอาจจะไม่มีตัวอะไรอยู่แต่พอเอามาผ่าก็จะพบว่ามีหนอนเป็นตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ด้านในผลฝรั่งเนี่ยจำนวนมาก เพราะว่าตัวนี้เองถ้าเราไม่ห่อนะครับที่ผมบอกไปเลยคือ มันจะมาไข่ ไว้ที่ผลฝรั่งแน่นอนไม่ว่าจะฝรั่งพันธุ์อะไรก็ตามมันชอบทั้งหมดนะครับแล้วก็ในการป้องกัน แมลงวันทองมันมีอยู่2อย่างนะครับคือ เราป้องกันที่ผลฝรั่งด้วยนะครับแล้วก็กำจัดมันไปด้วยสิ่งแรกที่เราสามารถป้องกันได้ก็คือการห่อผล หลายท่านอาจจะปลูกฝรั่งไว้ทานเอง จำนวนต้นอาจจะไม่เยอะนะครับเราก็อาจจะใช้ถุงพลาสติกที่เราซื้อของมาแล้วนะครับไซส์ 6x14 นะครับตัดถุงตัดมุมให้เรียบร้อยทั้ง2ด้านนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำการห่อผลฝรั่งได้นะครับแล้วก็ การที่เราจะป้องกันแสงให้ผลฝรั่งของเราเนี่ยมันขาวสวยก็คือเราก็อาจจะใช้เป็นพวกกระดาษหนังสือพิมพ์เก่านะครับถุงปูนหรือถุงขนมที่มันเป็นคล้ายๆฟอยล์นะครับ เอามาทำการ กลิบด้านนอกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้การ ถูกแสงแดดและผลฝรั่งเนี่ยมันไหม้อันนี้คือวิธีแรกที่เราอาจจะมีจำนวนต้นไม่เยอะแต่ถ้าเกิดใครทำสวนนะครับแล้วก็ ทำเพื่อการค้าเนี่ยตรงนี้เองก็ต้องทำสวยให้สวยคือผลเนี่ยจะต้องไม่มีรอยเป็นรอยไหม้ของแสงแดดก็คือเราก็จะเลือกใช้ถุงชนิดเดิมแต่อาจเราจะซื้อมาเป็นปึกเช่น ถุงใส 6x14 นะครับแล้วก็เป็นกระดาษสำหรับห่อฝรั่งโดยเฉพาะตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเป็นกระดาษสำหรับห่อฝรั่งโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกัน น้ำฝนนะครับเวลาฝนตกเนี่ยก็จะทำให้ ผล ของ ฝรั่งเนี่ยมันยังถูก กันแสงแดดไว้ได้เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันจะไม่เปื่อยยุ่ยเหมือนกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับซึ่ง กระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยบางท่านก็อาจจะใส่ไว้ข้างในแต่บางทีเนี่ยพอใส่ไว้ข้างในเนี่ยมันจะ เกิดความชื้นแล้วก็ทำให้ กระดาษเนี่ยมันไปห่อที่ผลฝรั่งแล้วก็อาจจะทำให้มันเกิดแอนแทรคโนสได้นะครับ ถุงชนิดที่2ที่จะเอามาห่อผลฝรั่งก็คือเป็นถุง UV นะครับที่เห็นเป็นสีขาวๆที่ผมห่อไว้ก็คือตรงนี้จะเป็นถุงป้องกัน UV สามารถที่จะเอามาห่อหุ้มได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำผลให้มันสวยเด๊ะเหมือนของไต้หวันก็อาจจะซื้อโฟมนะครับที่เป็นโฟมห่อผลไม้เนี่ย มาสวม ที่ผลฝรั่งก่อนทำการห่อได้นะครับซึ่งเวลาเราตัดผลเนี่ยมันจะสามารถ นำผลสด ใส่เข่งใส่ตะกร้าโดยที่ผิวของผลฝรั่งเนี่ยจะไม่เกิดความเสียหายทำให้ผลฝรั่งของเราเนี่ยไปถึงลูกค้ายังมีความสวยงามอยู่อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมเข้าไปเรียนรู้กับกลุ่มฝรั่งของประเทศไต้หวันนะครับ เราก็เข้าไปแล้วเราก็ไปอ่าน วิธีหรือเทคนิคต่างๆที่เขาทำสวนฝรั่งเนี่ยเอามาทำที่สวนเราแล้วก็พอเรามีประสบการณ์เราก็มาแชร์ให้ทุกท่านฟังเหมือนที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับซึ่งวิธีที่ผมเล่าให้ฟังนั้นก็คือจะสามารถป้องกันแมลงวันทองได้แล้วก็อันสุดท้ายคือเราจะทำการกำจัด แมลงวันทองที่มันมาอยู่ในสวนของเราเนี่ยก็คืออาจจะมาจากสวนอื่นหรือมีอยู่ในสวนเราแล้วนะครับก็สามารถที่จะซื้อ เมทิลยูจินอลนะครับหรือว่าสารล่อแมลงวันทองเนี่ยเอามาทำการ ล่อแมลงวันทองที่มันอยู่ในสวนของเราเนี่ยให้มาติด กับดักหรือมาถูก ฮอร์โมนยูจินอลเนี่ย มันก็จะ ก็เรียกว่าตายในที่สุดนะครับเพราะว่าฮอร์โมนยูจินอลเวลาเรามาล่อมันจะมีสารกำจัดมาด้วยนะครับเวลามันมาดูดกินปั๊บมันก็จะตายตรงจุดที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกับดักเป็น ขวดหรืออาจจะเป็นถาดที่เราไปวางไว้ที่โล่งๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาดูดกิน ยูจินอลของเรานะครับอีกอันนึงก็จะเป็นกาวผสมยูจินอลสามารถฉีดพ่นกับกระดานสีเหลืองแล้วก็เอาไปห้อยตามจุดต่างๆในสวนมันก็จะบินมาตามฮอร์โมนนะครับแล้วก็จะมาติดที่กระดานสีเหลืองก็จะสามารถกำจัดและลดปริมาณแมลงวันทองได้นะครับวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ครับสำหรับการที่เราจะไม่ห่อผลฝรั่งเนี่ยจะเกิดความเสียหายอะไรบ้างก็มีสมาชิกสงสัยมาผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงให้ฟังนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ